เออ เออ ขึ้นละสูงละบาด
สะอึก
ซื้อ
สวย มีไฟด้วย
สวยไหม โอ้ สูงเหรอเว้ย
โอเคค่อยๆสูง
สูง ไปไหน
อุ้ย เหมือนยิงอะไรสักอย่าง เหมือนยิงปืนปังปัง กินควันยังไม่เคยคุ้นเลย ได้ถูกหลังคาบ้าง จับไปจับมา ปั๊บ บักลงได้ไหม
ลอยนะ หมดลอยไป
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็หมดแล้วก็เอา
ตรงไหนอีกเยอะ
ฮะ
เยอะ
ซื้อ หมดแล้ว
หมดแล้ว สำหรับปีนี้ วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า 2564 แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ 2565 ขอให้ มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ